ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม BLEACH Mobile 3D กับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้ก็อยู่ในช่วงสงกรานต์ใช่ไหมครับผมก็เลยจะพามาดูสามสาวสุดเซ็กซี่ในเกมเทพมรณะนี้ <laughs> เปลี่ยนชื่อเกมให้เขาเฉยเลย ซึ่งเป็นสามตัวละครที่จะเข้ามาในอนาคต ก็เป็นตัวละครที่เห็นหน้าเห็นตากันอยู่แล้วนะครับ แต่จะเปลี่ยนแปลงโฉมมานิดหน่อย นี่เลยอิโนอุเอะร่าง SSR ดูสิครับ เบลเลอร์เลย และ status ของเขานี่ก็เยอะด้วยเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวทั้ง สาม ตัวนะครับ อันนี้จะเป็นตัวแรก แต่พูดถึงวิธีการหาก่อนละกัน คือตัวละครพวกนี้นะฮะจะมาตู้ rate คล้ายๆฮินาโมริเลิฟนะครับ เป็นตู้ rate แบบนี้ ซึ่งเราสามารถเปิดแค่ร้อยครั้งเนี่ย เราจะได้รับชิปเศษตัวละครของเขาแบบแน่นอนนะครับ เอามาเปิดเรียกหนึ่งตัว แต่ถ้าใครอยากเปิดได้มากกว่านั้นนะครับ ก็เปิดเอาที่หนึ่งได้เลย มันก็จะได้รับชิปเศษเพิ่มขึ้น แต่ถ้าใครดวงดีอีกเหมือนเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ย เปิดครั้งเดียวก็ออก หรือเปิดสิบครั้งก็ออกมาแล้ว อันนั้นก็ดีใจด้วยเลยแล้วกันนะครับ แต่ผมเปิดประมาณยี่สิบเจ็ดครั้งแล้วยังไม่ออกเลย ก็ตามที่เห็นนะฮะ อุ๊ย เหมือนไฟจะดับ เดี๋ยวรีบรีวิวดีกว่าเนาะ อีกสองตัวละครที่เราจะไปรีวิวเนี่ยฮะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่สอง มัตสึโมโตะ รานงิคุ นี่ โอ้โห โคตรเซ็กซี่ กดดูอีกทีนึงแล้วกัน คือถ้าเทียบ <laughs> rate ของขนาด ตัวนี้น่าจะวินนะครับ ผมว่าไม่ G ก็ H หรืออาจจะใหญ่กว่านั้น ก็ไปตีความกันเอาเองแล้วกัน อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้
行きますよ。
อ่า อุโนะฮนะเลสึ เซ็กซี่เหมือนกันนะ สำหรับตัวนี้หัวหน้าหน่วยที่สี่นะครับ นั่นแหละก็คือสามตัวละครที่จะมารีวิวนะฮะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมพามาดู rate การออกตัวละครก่อนแล้วกัน ก็จะเปิดสักสิบครั้งเนาะ จัดไปครับ เฮ้ย โอ้โห มาเลยแต่อีกร่างหนึ่ง เป็นร่าง SR นะครับ ซึ่งไม่ใช่ตัวละครที่เราต้องการ
しなさいよ。
โอ้ย <laughs> เรียกได้ว่าล้นจอนะฮะ จริง
しっかりしなさいよ。
ก็อย่างที่เคยเกิดนะครับว่าเซิร์ฟนอกเนี่ยมีตัวละครอัปเดตค่อนข้างเยอะและบ่อย ก็เดี๋ยวมาอีกเรื่อยๆ คือนี่มาพามาแอบส่องหน่อยเลยแล้วกันนะครับ มันจะมีตัวละครนี้ด้วย เดี๋ยวขอออกตรงนี้ก่อน นี่กดเข้าไปดูที่โปรไฟล์นะครับ วิธีการส่องตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาง่ายๆเลย นี่ดูฮะ อารีเบล เดี๋ยวจะมาแล้ว ส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมารีวิวกันอีกทีนึงแล้วกัน แต่เอาสามตัวละครนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ก็เก็บเพชรทั้งเซิร์ฟไทยและเซิร์ฟนอกรอเปิดตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาด้วย ก็สำหรับตู้ rate ที่จะเข้ามาตัวไหนจะมาก่อน ตัวนี้จะมาก่อนนะฮะสำหรับอุโนะฮนะเลเซอร์ ตัวที่สองก็จะเป็นตัวนี้นะครับสำหรับรันงิคุมัตสึโมโตะตัวที่สามก็จะเป็นอิโนอุเอะนะครับร่าง SSR นั่นเอง ซึ่งทั้งสามตัวละครนี้นะครับก็จะเป็นสาย skill ทั้งหมดเลย ก็เด็ดอยู่นะ ก็ในเมื่อเรารู้แล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูค่าสถานะของตัวละครต่างๆเลยดีกว่า แล้วก็ตัวละครจับคู่นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดู skill ว่าในแต่ละ skill มีอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องค่าสถานะนะครับ บอกเลยว่าสูงนะครับ มากกว่าปู่อีกนะ คือถ้าใครเติม วี สิบสาม แล้วจะได้ปู่ใช่ไหมแต่ถ้าตัวละครพวกนี้เข้ามาคือ damage มันแรงมากกว่าปู่อีก เอ้ย พอกันนี่หว่า ก็ตีว่า status เท่าปู่เลยแล้วกันนะ แต่มาแค่ rate ร้อยใบเท่านั้นนะครับ ต่อมาคุณสมบัติเนี่ยเขาก็จะชนะแน่นอนสาย strength นะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ด้วยการถ้าเราอัพถึงขั้นสี่ ทุกๆ สี่ ขั้นนะครับ มีขั้นที่ แปด แล้วก็ขั้นที่ สิบสอง ด้วย ส่วน skill เนี่ยผมไม่ได้แปลนะครับ ปล่อยผ่านไปเลยแล้วกันนะครับ มาดูตัวละครจับคู่นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นคุณปู่ร่างใหม่เป็นร่างถอดเสื้อ ซึ่งร่างนี้นะฮะจะบวก เอ ที เค ให้ถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ การบวก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงนะ โดยพื้นฐานตัวละครต่างๆ มันจะบวกประมาณ สิบเก้า นะครับ อย่างตัวนี้นั่นเอง ตัวที่สองนะฮะก็จะเป็นฮินาโมริโมโมเลิฟ ตัวนี้ก็จะบวกเกราะให้เรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวที่สามก็จะเป็นชินจิ ฮิโรโกะจะบวก เอ ที เค สิบเก้า ตัวที่สี่ก็จะเป็นไอเซนร่างใส่แว่นนะฮะจะบวก เอ ที เค สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวที่ห้านะครับก็จะเป็น บิโอคุยะร่างปีใหม่จะบวก เอ ที เค อีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ตัวที่หกนะฮะจะเป็นซุนซุยซึ่งจะบวกเลือดอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตัวที่เจ็ดนะครับจะเป็นโทชิโร่แต่เป็นอีกร่างหนึ่งเป็นร่างบังไคนะครับจะบวก เอช พี ให้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และตัวที่แปดน่าจะแปดนะไม่แปดก็เก้าก็จะเป็นรันงีคุอีกร่างหนึ่งเป็นร่างชายหาดตัวละคร SSR อีกตัวหนึ่งที่เราจะรีวิวนี่แหละจะบวกเลือดอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ตัวที่สิบนะครับ สิบหรือเก้า <laughs> ไม่นับแล้วกัน ก็จะเป็นอิโนอุเอะซึ่งจะบวกเกราะให้ถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อันนี้ก็คือตัวละครที่ใช้ลิงก์นะฮะสำหรับมัตสึโมโตะนะครับ ส่วนสูงของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะ น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบห้า โคตรเบานะครับ ตัวเล็กด้วย อ่ะวันเกิดตามนี้เนาะ เดี๋ยวตัวละครเข้ามาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ในเมื่อเรารู้รายละเอียดตัวละครแล้วนะครับ เราไปทดสอบ skill กันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่คือร่างนี้นะครับ เขาจะปลดปล่อยชิไคเลย จะขี่วาน ขี่กระเบนแล้วกัน อ่ะหน้าตามันเหมือนกระเบน ซึ่งกระเบนเนี้ยมีความโกงแบบสุดๆเลยนะครับ ถ้าดูในอนิเมะนะ มันสามารถฟื้นฟูได้นะครับ อ่ะมาเริ่มการที่โจมตีธรรมดาดีกว่านะครับ โจมตีธรรมดาเนี่ย ก็จะเป็นการโจมตีแบบระยะไกลนะครับผม แล้วค่อนข้างไวด้วย ดูฮะ ยิงปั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 ง ตัวนี้นะฮะสามารถกดเก้าพริบตาเยอะได้อยู่สามก้าวด้วยกันถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ได้เปรียบมากกว่าตัวละครอื่นๆ คือ ฮินาโมริเลิฟเนี่ยมันเป็นสายถึกสายฮิวสาย sup แต่เขาจะกดเก้าพริบตาได้แค่สองก้าวเท่านั้น แต่ตัวเนี้ยกดได้สามก้าวนะครับ อ่า ต่อมาที่ skill แรกนะครับ ก็จะเป็น skill กระโดดเข้าจู่โจมนะครับ และก็ทำการฟื้นฟู เอช พี อีกทั้งล่ะเราจะได้รับสถานะการหลับสี่วิด้วย มันจะเป็นโล่สี่ทิศขึ้นมานะครับ แบบนี้การหลับการนิ่งสงบสี่วิจำไว้นะครับสำหรับ buff นี้ ซึ่งเป็น buff ที่เป็นประโยชน์มากถ้าเราไปเจอไอเซนใช่ไหมอันนี้สามารถช่วยได้นะครับ นี่นั่นเองนะฮะการสถานะต่างๆด้วยกันนะครับ แล้วก็จะเพิ่มเกราะให้เราอีกด้วยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับสำหรับ buff เกราะที่เราได้มา ตรงนี้นั่นเอง สิบ วินะครับ ก็ทีเด็ดนะฮะ อันนี้แค่ skill แรกเท่านั้น ต่อมา skill ที่สองนะครับ ก็จะเป็นการยิงทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะแช่แข็ง อ่า ดูไม่ทันเดี๋ยวเราดูใหม่นะครับ ลงไปฮะ แล้วก็จะเพิ่ม buff ป้องกันนะครับ อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย ไอ้ skill แรกเนี่ยเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ไอ้ skill ที่สองนะครับ จะเพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าถึกแล้วถึกอีก แช่แข็งศัตรู ฟื้นฟูเลือดตัวเอง แล้วก็เพิ่มความถึกให้ตัวเองนะครับ ต่อมา skill ที่สามนะครับ ก็จะเป็น skill นี้ เป็น skill โจมตีระยะไกล แล้วเขาเนี่ยจะสร้างโล่ barrier นะครับ คือไอ้โล่อันนี้นะครับ มันก็จะเหมือนแทนเลือดของเรา สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ยิ่งเรามีเลือดเยอะเท่าไหร่ เวลาเราจะโดนโจมตีเนี่ย มันจะติดโล่ตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าเลือดของเรานะ เรียกได้ว่าถึกมากๆนะครับ ถึกแล้วถึกอีก อันนี้เป็นแค่ skill ที่ยังไม่ได้ปลดปล่อยชิไคนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ในส่วนของตัวช่วยกันก่อนนะครับ skill ตัวช่วยนะครับ ก็จะเป็นการปล่อย skill ไปข้างหน้า พร้อมกับการฟื้นฟูตัวเองอีกทั้งเนี่ยก็ยังได้ buff ด้วยนะครับ เหมือนกับ ultimate เลย ก็จะเป็นสร้างโล่นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี เกาะนั่นเองนะฮะ ต่อมานะครับ การปลดปล่อยร่างชิไค อ่า เรียกได้ว่าสวยนะครับ มาลองดูที่ skill แรกนะครับ ก็จะเป็น skill ปล่อยคลื่น แล้วก็พร้อมกับฟื้นฟูตัวเองอีกทั้งเนี่ย ก็ยังได้ buff ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นการสถานะเหมือนร่างแรกเลยนะครับ ดูไม่ทันดูใหม่อีกทีนึงแล้วกันนะครับ ตะกี้กด skill ช้าไปนิดนึง ปล่อย skill คลื่นนะฮะ ฟื้นฟูเลือดตัวเองนะครับ แล้วก็ได้เกราะกันสถานะ buff ต่างๆ skill ที่สองนะครับ ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะแช่แข็ง แล้วก็เพิ่มเกราะให้ตัวเองนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งก็ยังฟื้นฟูตัวเองด้วยนะครับ ส่วน ultimate นะครับ ก็จะได้รับโล่แบบก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ เป็นหนึ่งตัวนะครับ สายฟื้นฟูสาดน้ำที่โหดมาก บอกเลยถึกโคตรนะครับ ยิ่งเราเล่นสายเกราะหนักๆ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับ แต่ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะกับการที่เราเล่นเป็นตัวละครหลักนะครับ อาจจะเหมาะกับการที่เราต้องเล่นเป็นตัวละครรองหรือช่วย support ทีมแทนนะฮะ แต่ถ้าใครอยากลองเล่นเป็นตัวละครหลักก็สามารถลองเล่นได้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวละครอุโดฮนะเลสึนะครับผมร่างใหม่เป็นร่างเซ็กซี่เซ็กซี่หนึ่งตัว ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันต่อนะครับ ตัวที่สองที่เราจะมาดูนะครับนั่นก็คือมัตสึโมโตะรันยิคุ ตัวนี้เป็นตัวละครระดับ SSR เหมือนกันนะฮะเป็นทีมว่ายน้ำและมี status ตอนนี้สูงมากกว่าคุณปู่ด้วยนะครับ ลองดูเลือดตรงนี้ฮะอยู่ที่หมื่นหนึ่ง คือคุณปู่อ่ะยังไม่เท่าเลย โอ้ เรียกได้ว่า drop ไปเลยดีกว่าถ้าตัวละครพวกนี้เข้ามานะครับ เนี่ยคุณปู่ยังอยู่ที่ เก้าพัน นะครับ พลังโจมตีเท่ากัน แต่สำหรับรานีคุ SSR เนี่ย status จะเข้ากับอิจิโกะโซ่หรืออิจิโกะร่างฝึกฝนตรงนี้นั่นเองครับ status เท่ากันเลย แต่ตัวนี้เป็นสาย skill สำหรับตัวละครที่จับคู่นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นคุณปู่ร่างถอดเสื้อเหมือนกัน ซึ่งจะบวก เอ ที เค ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองนะฮะก็จะเป็นอุโนคานะเลสึจะบวก เอ ที เค อีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออแล้วก็นะฮะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวละครพวกนี้มันจะสามารถใส่ได้สามลิงก์หรือสี่ลิงก์ อันนี้ไม่ชัวร์นะฮะขอติดไว้ก่อนละกัน เพราะว่ายังไม่สามารถเปิดได้นะครับ ตัวที่สามนะครับก็จะเป็นฮินาโมริเลิฟซึ่งจะบวก เอช พี สามสิบแปด ตัวนี้นะครับตัวต่อมาก็จะเป็นยินจะบวกเกาะ สามสิบห้า นะครับ ตัวต่อมาจะเป็นโทชิโร่ร่างบังไคจะบวกโจมตี สิบเก้า นะครับ ผมไม่นับจำนวนตัวแล้วกันนะครับว่ามันมีกี่ตัว ก็บอกบอกไปคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะ ตัวต่อมาก็จะเป็นซุนซุยนะฮะจะบวกเกาะให้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อมานะฮะก็จะเป็นชินจิจะบวกพลังโจมตี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ตัวละครนี้นะครับค่อนข้างสูงนิดนึงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง น้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด นะครับ อ่า ผมว่าไอ้ที่มันหนักๆเนี่ย <laughs> สองข้างเนี่ยแหละ น่าจะกินไปข้างละ สี่ห้า โลได้ อืม ใหญ่มากกว่าตัวอื่นอีกนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง มาเริ่มที่การโจมตีแบบปกติก่อน การโจมตีแบบปกตินะครับ จะเป็นการโจมตีแบบระยะใกล้ นี่ ซึ่งสามารถ combo skill ได้อยู่ที่ สาม ครั้งนะครับ แยบหนึ่ง แยบสอง แยบสาม นะครับ เป็นการ uppercut ไปอย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้มีเก้าพริบตาอยู่ที่ สามสิบเก้า เหมือนกัน ทีเด็ดเลยนะ ตัวละครส่วนใหญ่ต้องมี สามสิบเก้า ถ้า สองเก้า เล่นยากนะครับ มันเอาไว้แดดหลบยาก ต่อมา skill แรกนะครับ ก็จะเป็นการปล่อยคลื่นไปข้างหน้า พร้อมกับทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสติดหลับด้วยสำหรับ skill แรก ดูชัดๆช้าๆป้าบ นี่ฮะศัตรูติดหลับแล้ว มันไม่ใช่ว่าจะติดร้อยเปอร์นะ อันนี้มีแค่โอกาสติดหลับเท่านั้น ต่อมา skill ที่สองนะครับ เป็น skill ปล่อยคลื่นพายุนะครับ อันนี้จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลง อ่า ก็จะเห็น buff อยู่บนหัวศัตรูนั่นเองนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ อันนี้ก็คือโดนลดความเร็วอยู่ ถ้าโดนคลื่นน้ำเข้าไป ต่อมา skill ที่สามนะครับ จะเป็นการปล่อยคลื่นนะครับ และเราก็จะได้ buff อ่าการสถานะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการหลับ อ่ะ มาดูในส่วนของ skill ช่วยรบนะครับ ปล่อยคลื่นนะครับ แล้วเราก็จะได้รับ buff เหมือนกัน เหมือน ultimate เลย ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะปลดปล่อยร่างชิไกหรือ skill ความโกรธ แม่ไปเล่นน้ำชายหาดเลยอย่างนี้ อยากเล่นนะฮะ โอเคนะครับ การโจมตีแบบปกติเนี่ย ก็ยังเป็นการโจมตีระยะใกล้อยู่ดี ส่วน skill แรกนะครับ เราเนี่ยจะพุ่งเข้าไปจากที่แรกเราจะปล่อยคลื่นใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นการพุ่งเข้าไปแทนนะครับ เดี๋ยวกดให้ดูอีกหนึ่งที่ เนี่ยเราก็อยู่กับน้ำทั้งวันนี่แหละ ปล่อยคลื่นเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติดหลับด้วยนะครับ ส่วน skill ที่สอง เป็นการปล่อยคลื่นพายุหมุนทอร์นาโดนะครับ จะทำให้ศัตรูเนี่ยลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลง โอ้โหปล่อยคลื่นทอร์นาโด ลดความเร็วของศัตรูนะครับ ต่อมาเรามาดู skill สุดท้ายนะครับ skill ที่สามเป็นยังไง อ่า เป็นการปล่อยคลื่นนะครับ แล้วเราก็จะได้รับ buff เหมือนร่างก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ เหมือนร่างเนี่ย อืม คุ้มกันร่างกายสถานะ คือในเรื่อง status อะมันสูงมากกว่าตัวละคร SSR ก่อนหน้านี้นะฮะ แต่ถ้าในเรื่องเอามาใช้งานจริงเนี่ย ก็เป็นได้แค่ตัวละครช่วยรบนะครับ จะมีประสิทธิภาพสูงสุด เพราะว่าเราจะได้ buff โล่แบบนี้นะครับ อีกทั้งเนี่ยยังทำให้ศัตรูเนี่ยติดกระตุกได้อีกต่างหากนะครับ อืม ก็ไปดูตัวละครต่อไปเลยดีกว่า คือถ้าเราไปดูแบบนั้นมันไม่ชัดใช่ไหม เรากะจะมารีวิวตัวนี้หลักๆอยู่แล้ว <laughs> ก็จะเป็นอิโนเอะระดับ SSR นะฮะ จะเป็นสาย skill status นะครับ ก็จะเท่ากับอุโนะฮานะเลสึแล้วก็ตัวนี้จะชนะทางสาย strength เหมือนเขาทำตัวละครพวกนี้มันชนะทางสาย strength ส่วนใหญ่ อาจจะเอามาแก้ทางอิจิโกะโซก็เป็นไปได้เหมือนกัน ส่วนตัวละครจับคู่มีตัวไหนบ้างก็ไปดูกัน ตัวแรกตัวนี้เลยอุคิโอล่าอีกร่างหนึ่งเป็นร่างใหม่นะครับที่ยังไม่เข้าจะบวก เอ ที เค สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองอุโนะฮานะจะบวก เอ ที เค สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สามนะครับรันงิคุจะบวกเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สี่นะครับคุจิกิลูเคียจะบวกพลังป้องกัน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตัวที่ห้าโชชิโร่จะบวก เอ ที เค สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวที่หกก็จะเป็นคุโรสกิอิจิโกะร่างฝึกฝนจะบวก เอ ที เค สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นโยโรอิจิจะบวกเลือดให้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ตัวนี้นะครับมีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับวันเกิดก็ตามนี้เลย อืมในเรื่อง skill เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่าเนาะ
よろしくお願いします。
อือหือเสียงหวานมาเลย <laughs> เปิดมาก็เสียงหวานผมชอบอย่างนี้มากเลยนะ คือถึงมันไม่โหดก็อาจจะเอามาเล่น มาเริ่มที่การโจมตีแบบปกติก่อนนะครับ ก็จะเป็นการโจมตีแบบระยะไกล สามารถ combo skill ได้สามครั้ง อันนี้ก็จะเป็นการโจมตีครั้งแรก ครั้งสอง ครั้งสาม ก็คือ reaction ของตัวละครนั่นแหละ ส่วนก้าวพริบตานะครับก้าวได้สามก้าวเหมือนกัน ก็ตามนี้ ต่อมา skill ที่หนึ่งทำอะไรได้ ปล่อยคลื่นน้ำนะครับ จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะตึงร่าง แล้วก็อ่อนแอ อ่อนแอในที่นี้นะครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวกดไปก่อน อันนี้โดนตึงร่างอยู่นะ รอ cooldown skill ครับ กดอีกหนึ่งรอบ อ่ะอ่อนแอนะครับ คือเขาจะสร้างความเสียหายเราอ่ะได้น้อยลง จากปกติเขาจะตีแสนหนึ่งเขาอาจจะเหลือ เก้าหมื่น ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องดูที่ buff ของตัวละครอีกทีนึง ต่อมา skill ที่สองนะครับ ก็จะเป็นการปล่อยลูกบอลน้ำ นี่สร้างความเสียหายถึงสี่ฮิตด้วยกันนะครับ ซึ่ง skill นี้นะครับก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะหลับได้ด้วยนะครับ แต่ถ้ายังไม่ปลดปล่อยค่าความโกรธเนี่ยผมว่ามันติดยากนิดนึงนะ เนี่ยมันไม่ค่อยติด อาจจะต้องกดหลายที โอเค ติดแล้วนะครับ ติดหลับ <laughs> ติดยากแล้วก็หลับเนี่ย เวลาของหลับเนี่ยค่อนข้างน้อยด้วย โอเค ไม่ค่อยติดนะครับ ต่อมา skill ที่สามนะครับ ก็จะเป็นการปล่อยคลื่นน้ำนะครับ พร้อมกับที่เราจะได้ buff ตรงนี้ด้วยนะฮะ ก็จะเป็น buff กันสถานะต่างๆ หลับนิ่งเงียบบวกทั้งเนี่ยจะลดความเสียหายที่เราได้รับไปอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน คือมันนอกเหนือจากเกาะนะ เกาะเนี่ยมันจะเพิ่มพลังป้องกันใช่ไหมแต่อันนี้มันจะลดความเสียหายลงไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะสำหรับโอริเมะ ถึกอยู่นะ โอ้โห บอกเลยถ้าศัตรูตีมาตอนที่มี buff นี้อยู่ ตีไม่เข้านะครับ มาดู skill ช่วยรบเป็นยังไง ตัวละครลงมานะครับ พร้อมกับเราจะได้ buff อันนี้ด้วยนะครับ ก็คือลดความเสียหายที่เราได้รับลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งก็ยังฟื้นฟู เอช พี ให้เราอีกต่างหาก ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ มาตีไปก่อน ใส่หลับศัตรูไป ปล่อยลูกบอลน้ำอ่อนแอไปก่อน กด skill นี้ฮะ เห็นไหมฟื้นฟูนะครับ พร้อมกับ buff อันนี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับผม ต่อมามาดู skill ค่าความโกรธมีอะไรบ้าง โอ้โห ผมว่าตัวเนี้ยเอาไปเลยคะแนนเต็มสิบ <laughs> ดูการโจมตีแบบปกตินะครับ ก็จะเป็นการปล่อยลูกบอลน้ำอยู่ดีนะฮะ มีอยู่สาม reaction นะครับ แต่จะเปลี่ยนท่าทางนิดนึง เพราะว่าร่างแรกเนี่ยเขาจะปล่อยสองมือ แต่ร่างนี้เขาจะปล่อยแค่มือขวามือเดียวนะครับ อ่า เห็นไหมก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย ประเด็นเลยก็คือเราอยากดูอีกรอบหนึ่ง ต่อมาเรามาลองดูที่ skill แรกนะครับ ปล่อยลูกบอลน้ำนะครับ ต้องบอกว่าทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะอ่อนแอแบบแน่นอน จากที่ผมลองกดเนี่ยมันจะติดทุกตานะครับ พร้อมกับตึงร่างศัตรูด้วย เรียกได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้ ปล่อยไป นี่เห็นไหมครับ ติดแน่นอน ต่อมาดู skill skill ที่สองดีกว่านะครับ ก็จะเป็นการปล่อยคลื่นน้ำนะครับ แล้วก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะหลับไหลได้ด้วย ปล่อยคลื่นน้ำปึ๊บติดหลับไปนะครับ พร้อมกับฟื้นฟู เอช พี ของเราด้วย โอ้ เด็ดเด็ด ปึ๊บเลือดเพิ่มเป็นน้ำนะครับ ไม่ใช่เลือดไหลเป็นน้ำนะ ต่อมา skill ที่สาม ก็จะเป็นการปล่อยคลื่นนะครับ อีกทั้งเนี่ยเราจะได้รับ buff นะฮะ ก็คือลดความเสียหายที่เราได้รับลง แล้วก็การสถานะหลับนิ่งเงียบอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ buff ที่เราได้สำหรับ skill ที่สาม ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับสามตัวละครที่เราพามาดู เหมาะกะในช่วงสงกรานต์อย่างมากเลยนะ คือถ้าเขาเข้ามา <laughs> ลิ้นพัน <laughs> มันเป็นสามตัวละครที่แบบเด็ดอะเซ็กซี่สุดๆไปเลย แต่ตัวละครพวกนี้นะครับจะเหมาะกับการที่เอาเป็นตัวละครช่วยรบมากกว่าตัวละครสู้หลัก อืม อันนี้ก็คือข้อเสียหนึ่งอย่าง แต่ถ้าถามว่าเอาเป็นตัวละครหลักได้ไหม มันต้องลองดูอ่ะ คือตอนนี้ตัวละครยังไม่เข้านะครับ ก็มารีวิวได้แค่คร่าวๆว่าตัวละครนี้มี skill อะไรบ้าง มีสถานะอะไรบ้าง แล้วก็มีตัวลิงก์อะไรบ้าง เผื่อในอนาคตมีใครอยากไปทำลองเล่น ก็สามารถลองเล่นได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับ ก็พามาดูสาวๆสุดเซ็กซี่ในช่วงเทศกาลสาดน้ำนะครับผม สามตัวละครด้วยกันนะฮะ อ่ะ กดให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ นี่อุโนะฮนะเลสึนะครับ รันงิคุนะครับ แล้วก็อิโนอุเอะตัวนี้เด็ดสุดนะ <laughs> ไม่ได้เด็ดในเรื่อง skill แต่ ดูๆกัน ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ subscribe หน่อยนะครับ แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆ คนอื่นๆได้ดูด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย